คือวันนี้ค่ะเราจะพามา unbox iPhone สิบสาม Pro นี่ไงทุกคนของเราเองอยู่ตรงนั้นแล้ว เคสและฟิล์มและโทรศัพท์โอ้ตื่นเต้น
ไม่เห็นอ่ะ
ถ่ายให้ด้วยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเราใช้งาน
ค่ะเราอยู่ในกล้องใหม่ iPhone แล้วนะคะโอ้ iPhone สิบสามทุกคนกล้องชัดมาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ คือวันนี้ค่ะเราจะพามา unbox iPhone สิบสาม Pro ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยของยังไม่มีนะคะทุกคนเรากำลังจะไปเอาของที่เซ็นทรัลนะคะ ที่ iStudio นะคะ เรานัดพี่เขาแล้วจองกับพี่เขาแล้วก็ของมาพอดีนุกก็เลยแบบตื่นเต้นแล้วก็อัดคลิปรีบจะไปเอาทันทีเลย ก็คือเดี๋ยวเราไปเอาตัวเครื่อง iPhone ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมา Unbox ให้ทุกคนดูนะคะที่บ้านเนี่ย สีที่นุกซื้อไปเนี่ยเป็นที่จองไว้เนี่ยเป็นสี Sierra Blue iPhone สิบสาม Pro สองร้อยห้าสิบหกกิกนะคะทุกคนก็หลังจากที่นุกได้แบบสัมผัสแล้วนุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องต้องแล้วแหละอันเนี้ยแหละเพราะว่านุกแบบเครื่องเก่านุกก็แบบใช้มาพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยเออหาโอกาสนั่นแหละทุกคนไม่ใช่อะไรหรอกก็กล้องมันเจ๋งดีอะไรอย่างนี้มันแบบสามารถแบบแบบโฟกัสหน้าโฟกัสหลังเดี๋ยวเราจะมาลองกล้องให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาของกันที่ iStudio กันค่ะทุกคนไป
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ เรามาอยู่กันที่ห้างแล้วนะ แล้วก็นุกกำลังจะไปซื้อ แล้วค่ะไปโอเค ทุกคนเราถึงที่หมายแล้วนี่ไงทุกคนของเราเองอยู่ตรงนั้นแล้ว เคสและฟิล์มและโทรศัพท์โอ้ตื่นเต้น
สองห้าหกเนาะ
ค่ะ
Sierra Blue นะ
ค่ะ
อ่าสิบสาม Pro อย่างเดียวนะครับไม่มี Pro Max เนาะ
ค่ะ อือฮะ
ถูกต้องนะสองห้าหกนะ
ค่ะ unbox แทนแล้ว
ฮะ
เปล่าแกล้งเปิดแล้ว
หนูแกะเองไหม
แกะเองพี่แกะแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่ถ่ายให้หนูแกะไหม
อ่ะได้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 
ไม่เห็นอ่ะอ่ะความลง
ใช้
หน้า
ถ่ายให้ด้วยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเราใช้งานนะเนี่ย
เครื่องเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
เออเช็ครอยเช็คอะไรนะครับ
ลองได้อ่ะลอง
สวัสดีค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เราได้ iPhone มาแล้วค่ะ นี่คือพี่โบ๊ทค่ะ อุ้ยสุดยอดทำไงต่อ
อ่ะกดจบ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ในกล้องใหม่ iPhone แล้วนะคะโอ้ iPhone สิบสามทุกคนกล้องชัดมาก คือแบบ ทุกคนดูดิ คือแบบ คือแบบมันมันมันโอ้โหกล้องดีมาก โอเค ทุกคนเฮ้ยตอนนี้มันโฟกัสอะไรวะ นี่นะ อันนี้คือหลังเบลอร์ทุกคน แบบ เฮ้ยทุกคนอยากให้โฟกัสอันนี้ อันนี้คือดีมากดูทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวที่บ้านเดี๋ยวปะนี่นะคะ แล้วพออยากให้ข้างหลังชัดหน้านุกเบลอร์หุยมหัศจรรย์หน้านุกชัด เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวยังไงเราก็ เรากลับบ้านกันดีกว่านะทุกคนก็ เดี๋ยวไป unbox ที่บ้าน เมื่อกี้เราก็ un ไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวไป un ที่บ้านอีกทีนึงโอเคเจอกัน
One hour later.
นี่นะคะคือ iPhone สิบสาม Pro Sierra Blue สองร้อยห้าสิบหก กิกไหมคะทุกคนใช่ปะนี่นะคะนุกติดฟิล์มกับซื้อเคสมาด้วย ก็ประมาณ สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่ กว่าประมาณ เดี๋ยวดูบิลก่อนนะ เขาให้บิลเขาให้บิลมาด้วย วันนี้นะคะ เราหมดไปทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน สิบหก บาทนะคะ ทุกคนก็ขอให้งานเงินเข้ามาเยอะๆนะคะสาธุข้างก็จะเป็นกล่องก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ บางมากทุกคนคือนุกชอบมาก แต่นุกเก็บอาการนะทุกคนตอนอยู่นั่นนะ ก็ข้างในเขาก็จะแถมเป็นแบบว่าเหมือนมีสติกเกอร์ iPhone ใช่ปะสาย สายมาให้แต่สายเขาบอกว่าสายเนี่ยจะเสียบไม่เหมือนกันแล้วไอตัวหัวหัวชาร์จนะทุกคนต้องใช้หัวชาร์จของ iPad อะได้เนี่ยเห็นปะสายมันเป็นนี้นะเอาให้ดูเนี่ย สายชาร์จเดียวกับ iPad นะทุกคนก็สวยเยอะ เออสวยอะไรสายชาร์จไม่สวย ก็กล้องเนี่ยเดี๋ยวนุกจะถ่ายให้ดูนะทุกคนว่ากล้องมันต่างกันยังไงเลยนะเขาจะมีโหมดทั้งภาพยนตร์ แล้วก็แบบโหมดแบบโหมดโหมดโหมดไอเนี่ยโหมดที่มันแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอสามารถปรับโหมดตรงเออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรูปภาพอะทุกคนที่แบบว่าสามารถแบบว่าเลือกเป็นแบบฟิลเตอร์ของเราที่จะมีแบบว่าเป็นระดับสดใสหรือแบบโทนอุ่นโทนอะไรแบบเอาไว้คุมโทนอะทุกคนใน ไอ จี อะปรับเป็นโทนแบบว่าไอ้นี่ได้เลยว่าแบบเราอยากได้โทนประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เซตไว้ของเราได้เลยนะทุกคนคือมันเจ๋งอะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนุกก็เปลี่ยนมาอยู่ในเอ่อ iPhone 13 แล้วนะคะ เป็นแบบเป็นกล้อง iPhone 13 คือทุกคนเห็นปะว่ามันสวยมาก ทุกคนดูข้างหลังเบลอและข้างหน้าชัดและข้างหลังเบลอถ้าสมมติทุกคนหยิบอะไรขึ้นมารีวิวอะสมมตินุกหยิบกล่องมารีวิว ทุกคนดูดิ เฮ้ยมันเวอร์มากว่ะจริงๆอะสมมติเอากล้องออก เฮ้ยหน้านุกชัด สมมติอยากโฟกัสข้างหลังนะโอเคมาคลิกเฮ้ยหน้านุกเบลอและอยากโฟกัสหน้านุกเฮ้ยหน้านุกชัดทุกคน ทุกคนใครที่กำลังแบบอยากซื้อแบบกล้องถือเลยอะพิจารณาอันนี้เป็นที่สุดเลยทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าพกพาสะดวกหนึ่งนะแล้วแบบกล้องมันเวอร์เหมือนกล้องถ่ายแบบปกติเลยอะเออแบบมันดีอะทุกคนนุกชอบมากเลยค่ะ คืออยากให้ทุกคนลองใช้แล้วแบบ ทุกคนใครสายแบบอินฟลูเอนเซอร์หรือ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคนชอบถ่ายรูปมากๆ หรือถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์อะ เชื่อนุกทุกคนตามค่ะนุกแบบนุกแบบ ไม่ไหวจริงคือแบบเออดีอะกล้องอันนี้ดีจริงก็นั่นแหละค่ะทุกคนคือจะมีโหมดเอ่อภาพยนตร์ที่เพิ่มเข้ามานะแล้วก็แบบว่าเป็นโหมดภาพยนตร์ที่เพิ่มใหม่เข้ามา แล้วก็มีแบบความลื่นเออใช่มันจะลื่นขึ้นทุกคนเขาบอกว่าสัมผัสมันจะแบบลื่นขึ้นซึ่งนุกก็รู้สึกว่าอ่ะก็ลื่นขึ้นก็ได้นะ ถ้าเขาบอกให้มันลื่นขึ้นเนาะใครที่สายถ่ายรูปสายคอนเทนต์นุกรับรองคุ้มต้องไปตำค่ะทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ลองเมนไว้ได้นะ ถ้านุกรู้นุกก็จะมาตอบนะคะ ตัวลาไปก่อนนะคะกับ iPhone 13 Pro คือสวยมากทุกคนไปตำเลยนะ ใครที่แบบไอ้นี่คือต้องตำให้ได้แหละ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย